ได้เยอะเลย นี่หน่อไม้ หน่อไม้สดๆ หน่อไม้สดๆ จากสวนของเราจ้า นี่ ดูเด้อ ปอกเรียบร้อย พร้อมรับประทานจ้า นี่ ใบยะนาง ใบยะนาง บักถั่วแห่ <laughs> ดอกอัญชัน มีใบยะนาง โอ้ ได้เยอะอยู่ แล้วก็อันนี้ นี่จะเป็นใบรางจืด เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยจ้ะ ใบรางจืด นี่ หยวกกล้วยของเราจ้า หยวกกล้วยสดๆ จากสวนเลย อันนี้จะเป็นผัก อุ้ย นี่ ผักเยอะเลย ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวแล้วก็ผักกาดขาว นี่ ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยจ้า สดๆ จากสวนเลยจ้า นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากน้องสาว เดี๋ยวเขาจะมาเอา แล้วก็บักตาลด้วยค่ะ ลูกตาลด้วย อุ้ย เยอะเลยผัก โอ้ ผักก็เยอะอยู่นะเนี่ย ผักเยอะอยู่ นี่ ไม่รู้เขาจะเอาอะไรไปทำอะไรกิน สดๆ เลยจ้า แล้วก็นี่ค่ะ ตาลสดๆ ตาลสดๆ จากสวนเลย อู้ ตาลค่ะ เยอะเลย นี่ <laughs> ตาลของเรา นี่ค่ะ เยอะเลยจ้า โอ้ เยอะเลยวันนี้ ของฝากจากคุณนายบ้านนานะคะ ของฝากบ้านนาจาก ของฝากจากบ้านนาจ้า